เมื่อเช้าท่านนายกแถลงข่าวอาจจะต้องปิดประเทศอีกแล้ว เพราะโอมิครอน ต้องปิดประเทศต้องไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้ามา เพราะอะไรครับ เพราะเราตื่นตระหนก เราถูกข่าวหรือสื่อเนี่ยปั่นกันซะจนเรากลัวกันหมดแล้ว กลัวอะไรทำไมต้องออกมาแถลงข่าวว่าถ้าโอมิครอนมาต้องปิดประเทศอีกแล้ว ปิดเพื่ออะไร ปิดเพื่อให้คนฆ่าตัวตายเหรอ ปิดเพื่อให้เศรษฐกิจชิบหายเหรอ fact ของโคโรนาไวรัสคืออะไร จากประชากรโลกเลยนะครับ ติดกันถ้าเทียบกับประชากรโลกนะ เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ต่ำมาก ถ้าเทียบกับโรคมะเร็ง โรคเอดส์ โรคหัวใจ รถชนตาย เทียบกันแล้วมันคนละเลขอะไรครับ แต่โลกเราก็ปิดเพราะโควิด -19 คนดูดบุหรี่กัน เป็นมะเร็งกันเป็นล้านๆคน เราไม่ได้หยุดให้ขายบุหรี่นะ คนกินขับเหล้าเมายา ขับรถบนถนน ก็เห็นผับ 7-Eleven ร้านพวกนี้ก็ยังขายเหล้าอยู่ดี แต่โควิดไม่ได้ครับ โควิดไม่ได้ ไม่ได้ ต้องปิดประเทศ ต้องไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้ามา เพราะอะไรครับ เพราะเราตื่นตระหนก เราถูกข่าวหรือสื่อเนี่ยปั่นกันซะจนเรากลัวกันหมดแล้ว2 ปีแล้วครับ ที่ผมต้องมาพูดเพราะอะไร เพราะ2 ปีจากการที่เราควรจะได้บทเรียนนะ ว่าโควิดจริงๆแล้ว ก็ไม่ได้รุนแรงหรืออันตรายกว่าโรคอื่นที่ในโลกนี้มีเลยนะไม่อยากติดก็ง่ายมาก มันเป็นโรคที่บอกเลยนะ ไม่อยากติดก็ทำอย่างที่ผมบอกสิใส่หน้ากากล้างมือ social distancing กันหน่อย ถ้าเป็นไปได้ตอนนี้2 ปีแล้วก็ไปฉีดวัคซีนเสียคุณก็ไม่ติด แต่วันนี้อะไรเกิดขึ้นครับ อาทิตย์ที่แล้วโอมิครอน โอมิครอน โอ้ my god มาใหม่อีกแล้ว กลัวกันไปใหญ่เมื่อเช้าท่านนายกแถลงข่าวอาจจะต้องปิดประเทศอีกแล้ว เพราะโอมิครอนทำไมเราไม่ดูวิทยาศาสตร์กันทำไมเราเชื่อแต่ข่าวช่อง 3 ช่อง 7 CNN นะครับ Fox News Social Media Facebook ทำไมเราไม่ดู fact ความจริงของโอมิครอนหรือโควิด -19 หรือไวรัสผมเนี่ยเป็นคนที่ เช็คข้อมูลเยอะมากพยายามหาข้อมูลเยอะมากคุยกับคนเยอะมาก ก่อนอื่นครับผมไม่ใช่เป็นหมอ แต่บางทีเราไม่จำเป็นต้องเป็นหมอหรอกนะเราเพียงจำเป็นที่ต้องอยากหาข้อมูล ที่ถูกต้อง เพื่อจะได้มาวิเคราะห์เราไม่ได้วิจัย นะครับสิ่งแรกที่เราต้องเข้าใจกันตอนนี้คือ โลกเราได้อยู่กับโควิด -19 เนี่ยมา2 ปีแล้ว คนติดมาติดคนติดไข้หวัดใหญ่มาติด แล้วคนเป็นมะเร็งไม่เป็น แล้วสุดท้ายแล้วเราต้องเรียนรู้เกี่ยวกับ สิ่งพวกนี้อยู่กับมันให้ได้ คนตายไหม ดูง่ายๆนะครับ รับกันไหมรับกันไหม fact ไหม fact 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 ว่าวันนี้คนก็ตายน้อยลงเพราะอะไร ไม่ใช่เพราะไวรัสมันหายไปนะ แต่หมอโรงพยาบาลตัวเราเอง รู้วิธีที่จะรักษาตัวเองหลังจากติดแล้ว วัคซีนก็ฉีดกันเป็นสิบสิบล้านเข็มแล้ว ตายน้อยลงไหมต้องรับครับว่าโลกเราคนตายเพราะโควิดน้อยลงเพราะอะไรเพราะ2 ปีแล้ว เฮ้ยทอม แต่โอมิครอนกำลังมาเดี๋ยวก็ชิบหายตายกันใหญ่อีกอะ ถ้าคุณเชื่ออย่างนั้นนะครับ ก็แปลว่าคุณเชื่อว่าวิทยาศาสตร์เนี่ย หรือ2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย หรือคุณไม่เข้าใจหรือรัฐบาลนี้ไม่เข้าใจ เลย ว่าธรรมชาติของไวรัสพวกนี้คืออะไร คือกลายพันธุ์ คือกลายพันธุ์ ผมพูดไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอยากให้ทุกคนเข้าใจว่า ไวรัสเนี่ยคืออะไรไวรัสก็คือสิ่งที่มีชีวิต สิ่งที่มีชีวิต ที่มันอยากอะไรครับมันก็อยากมีชีวิตมันไม่อยากตาย แต่มันอยู่ไม่ได้ฟังกันดีๆนะครับแชร์กันเยอะๆไวรัสเป็นสิ่งที่มีชีวิตแล้วก็อยากมีชีวิต มันไม่อยากตาย แล้ววิธีเดียวที่มันมีชีวิตได้ก็คืออะไร คือมันต้องมาใช้ร่างกายเรา เพื่อจะเป็น host เนี่ยนะปุ้ย
เจ้าของ
ฮะ
เจ้าของ
host ไม่ใช่เจ้าของนี่
เจ้าของกับเจ้าบ้าน
เจ้าบ้านใช่ไหมมันต้องมาใช้เราอะครับ มันต้องมาใช้ร่างกายเราเพื่อให้เป็น host ให้มันอะเพราะมันอยู่ข้างนอกร่างกายมนุษย์ไม่ได้ ลองคิดดูดิครับ ถ้าคุณเป็นไวรัสนะอะไรก็ได้ นะครับแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ย คุณมาฆ่า host คุณเร็วเนี่ย คุณจะรอดได้ยังไง คุณจะรอดได้ยังไง งั้นมันต้องกลายพันธุ์ เพื่ออะไร เพื่อมันติดเร็วขึ้นเพราะมันอยากมีชีวิตกับอยู่หลายๆคน แต่มันก็จะลดบทบาทในการที่ทำให้คุณตายเร็วเนี่ย นะครับอันนี้ชัดเจนไหม ไวรัสมันจำเป็นต้องมีคุณ ถ้ามันไม่มีคุณมันอยู่ไม่ได้ งั้นมันจะกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆ ให้มันไปติดพวกเราเนี่ยให้เยอะขึ้นแต่ไม่ได้หมายความมันอยากให้เราตายเร็ว เพราะถ้าเราตายเร็วมันก็จะไม่มีที่อยู่ ครับ ชัดเจนไหมงั้นโอมิครอนเนี่ย ก็คือการกลายพันธุ์ของโควิด -19 อีกรอบหนึ่ง นะครับเพราะตอนนี้ก็มีสิ่งที่จะมาต่อต้านเขาเยอะ วัคซีนนู่นวัคซีนนี่ เขาเลยต้องกลายพันธุ์เพื่ออะไร เพื่อให้ติดเราง่ายขึ้น แต่ให้การบาดเจ็บสาหัสสำหรับพวกเราเนี่ยน้อยลงเอา logic แค่นี้ก่อนได้ไหมถ้าผมพูดผิดนะ เถียงมาเลยด่ามาเลยไอ้ทอมมึงมั่ว ผมยินดีรับฟังหมดครับมีหมอคนไหนที่ไม่เห็นด้วยกับผมไหม พูดมาเลยเพราะนี่คือเรื่องจริงครับ110 ปีที่แล้วเรามีสิ่งที่เรียกว่า Spanish flu H1N1 คนตายกันเป็นล้าน วันนี้เราก็ยังมี Spanish flu อยู่ก็คือไข้หวัดใหญ่ ไวรัส H1N1 มันก็กลายพันธุ์ให้ติดง่ายขึ้นแต่ตายยากขึ้นเหมือนกันเลยครับ เหมือนกันเลยบวกกับ บริการสาธารณสุขของทั่วโลกก็ ดีขึ้น รู้วิธีป้องกันมากขึ้นงั้นกลัวอะไร กลัวอะไร ทำไมต้องออกมาแถลงข่าวว่า
ถ้าโอมิครอนมาต้องปิดประเทศอีกแล้ว
ปิดเพื่ออะไร ปิดเพื่อให้คนฆ่าตัวตายเหรอ ปิดเพื่อให้เศรษฐกิจชิบหายเหรอ โอมิครอนคือการกลายพันธุ์ของไวรัสโควิด -19 โดยที่เป็นสิ่งที่เขาต้องทำเพราะถ้าเขาไม่ทำเนี่ย นะครับเขาก็จะไม่มี การอยู่กับเราไปตลอด แต่เขาทำเพื่อให้ติดง่ายขึ้นไม่ใช่ให้ตายเร็วขึ้น อีโบลาเป็นไวรัสที่แรงมากอยู่ที่แอฟริกา ทำไมมันถึงไม่ออกจากประเทศแอฟริกา ก็เพราะมันติดคนปุ๊บเนี่ยคนตายเลย มันถึงออกไปไม่ได้ไงโอมิครอนเนี่ยหรือโควิดเนี่ยมันติดเพื่อมันจะได้ กระจาย ฉีดวัคซีนเนี่ยเอาให้เข้าใจคำว่าวัคซีนสักทีนะครับเพราะว่าคนอธิบายวัคซีนเนี่ยอธิบายไม่ชัดเจนสักทีผมขออนุญาตอธิบายวัคซีนได้ไหม วิธีที่คุณจะไม่ติดโควิด -19 ติดไข้หวัดใหญ่ติดนู่นติดนี่ก็คืออะไรถ้าภูมิคุ้มกันคุณแข็งแรงภูมิคุ้มกันคุณแข็งแรง วัคซีนที่ฉีดเนี่ยจะเป็นซีโนแวคยันเมอร์โดนาเลยเนี่ย เขาไม่ได้ผลิตออกมาเพื่อจะฆ่าเชื้อโควิดนะ เขาผลิตขึ้นมาเพื่อให้ภูมิคุ้มกันคุณเพิ่มขึ้นเมื่อคุณฉีดแล้ว แค่นั้นเองครับ ก็ฉีดไปสิ ก็ฉีดไปสินะ และยังไงถ้าคุณได้โอกาสทำอะไรก็ได้ที่ภูมิคุ้มกันคุณเพิ่มขึ้นเนี่ยฉีดวัคซีนแล้วออกกำลังกายสำคัญที่สุดคืออะไรนอน นอนหลับเนี่ยแหละคือการที่ทำให้ภูมิคุ้มกันคุณเพิ่มสูงที่สุดกินวิตามินซีกินวิตามินบี ออกไปหาแดด ภูมิคุ้มกันคุณสูงเนี่ย ไม่มีไวรัสไหนเขา attack คุณได้หรอก ใส่หน้ากากล้างมือ social distancing จับจุดแค่นี้กันได้ไหมครับท่านนายกคนไทย รัฐมนตรี อย.เราควรจะรณรงค์ให้ภูมิคุ้มกันคนไทยเพิ่มขึ้นไม่ควรจะรณรงค์ให้คนไทยกลัว เพราะจนไม่กล้าออกไปไหนเลย ไม่กล้าทำนู่นทำนี่เลยด้วยกฎหมายที่อะไร ที่สุดท้ายแล้วป้องกัน กลุ่มที่มีอำนาจ เพราะเขาใช้โรคอันเนี้ย นะครับมาตั้งนะ นโยบายคุมคนคุมนู่นคุมนี่คุมอยู่ได้ โอมิครอนเนี่ยผมเชื่อผมฟันธงตรงนี้เลย เป็นการริเริ่ม ของการให้โควิด เบาลง ฟังผมดีๆนะแล้วอีกปีหนึ่งมาเช็คถ้าผมผิดนะ ก็มาด่าผม โอมิครอน เป็นการริเริ่มที่ทำให้โควิดจะเบาลงเพราะอะไร เพราะมันก็กลายพันธุ์อีกรอบหนึ่งแล้วที่ติดง่าย แต่ตายยากทำไมผมรู้ว่าติดง่ายและตายยากครับเพราะหมอที่เป็นคน ค้นเจอโอมิครอนที่เซาท์แอฟริกาเขาบอกเลย คนที่เซาท์แอฟริกาติดโอมิครอน แต่ยังไม่มีใครตายก็พูดไม่ได้วันนี้มีคนตาย2คนที่ประเทศบอตสวานา ในเซาท์แอฟริกา เพราะโอมิครอน ในบอตสวานาก็มีคนตายเพราะรถชนตายเป็น10เป็นมะเร็งเป็น10เป็นนู่นเป็นนี่เป็น10โอมิครอน2คนแต่โลกเราตื่นตระหนกแล้ว ถ้าคุณติดโอมิครอนตอนนี้ที่ศาสตร์วิทยาศาสตร์ออกมานะครับ ก็คุณจะเมื่อย ไข้คุณจะขึ้น คุณจะไม่สบาย แต่ก็คุณจะไม่เจ็บสาหัส ยิ่งถ้าคุณไปฉีดวัคซีนมาแล้วภูมิคุ้มกันคุณเพิ่มขึ้น ก็ยิ่งจะไม่อันตราย นี่คือ fact แต่ fact วันนี้ในสื่อมวลชนคืออะไรโอมิครอนโอมิครอนตายกันแน่ประเทศชาติต้องปิดอีกแล้วนายกบอกว่าท่านไม่ดูแลต้องปิดประเทศอีกแล้ว เพื่ออะไรกลัวอะไรกันนะ กลัวอะไรกันนะ2 ปีนี้ไม่ได้บทเรียนอะไรเลยเหรอ ว่า สิ่งที่เขาขู่เราให้เรากลัว คนตกงานธุรกิจชิบหาย ไม่มาจริงสักเรื่องเลย ไม่มาจริงสักเรื่องเลยแต่กลัวกัน พ่อแม่ไม่ยอมกอดลูกกัน นะ มันเกินไปอ่ะ fact นะครับ1โอมิครอน คือสิ่งที่เป็นธรรมชาติที่ไวรัสเขาทำกัน มันต้องเป็นอย่างนี้แหละครับมันจะกลายพันธุ์ แต่ไวรัสจริงๆแล้วเวลามันกลายพันธุ์ทุกทีเนี่ยมันจะกลายพันธุ์ให้ติดง่ายขึ้นแต่ตายยากลงผมไม่อยากให้คุณตาย 2วัคซีนที่ฉีดเนี่ยไม่ได้ช่วยแก้ให้คุณไม่ติดเชื้อ แต่สร้างภูมิคุ้มกันให้คุณเพื่อให้คุณมีอาวุธเพื่อจะไปสู้กับไวรัสอะไรก็ได้ 3ภูมิคุ้มกันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด งั้นคุณต้องไม่เครียด คุณต้องนอนให้หลับ คุณต้องกินให้ดี คุณต้องออกกำลังกาย 4. การที่ สื่อนะครับ หรือรัฐบาลออกมาขู่ประชาชนเพื่อให้กลัวเนี่ย ไม่ใช่เพราะให้กลัวโควิดหรอกครับ แต่เขาจะได้คุมอำนาจ เพื่อให้เราอยู่ภายใต้ตีนเขา เข้าใจตรงนี้กันไหมผมไม่กลัวโควิดแล้วอะ เพราะอะไรเพราะผมไม่ประมาท ผมไม่ประมาท นะเห็นไหมหน้าผมใสขึ้นเห็นไหมอันนี้ต้องรับนะ ใครเถียงกับผมตรงนี้ก็ได้นะ หน้าผมใสขึ้นไหมเพราะอะไรกินดีขึ้น ออกกำลังกาย นะ กินยาวิตามิน ปุ้ยเนี่ยให้กินวิตามินทุกคืน ผมดูดีขึ้นไหมไม่ได้ดูดีเพราะอยากหล่อนะ ดูดีเพราะกลัวตาย เลยต้อง สร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเอง อ่ะ นี่คือโอมิครอนครับ2 ปีที่ผ่านมาถ้าเราไม่ได้บทเรียนอะไรเลยนะ ก็คงจะได้บทเรียนอย่างเดียว กลัวตื่นตระหนก ปิดประเทศ ล็อกดาวน์ มีแต่นำสิ่งชิบหาย มาให้กับชีวิตส่วนตัวกับชีวิตประเทศชาติ ต้องไม่ทำอย่าใช้โอกาสนี้นะครับ รัฐบาล มาข่มขู่ประชาชนให้อยู่ภายใต้ตีนของรัฐบาลอีก ควรจะให้ fact อย่างที่ผมให้ fact อยู่เนี่ย ว่าเราควรจะระมัดระวังไหมควร แต่คนไทยให้แฟร์นะผมชมคนไทยทำไมรัฐบาลไทยไม่เคยชมคนไทยเลยนะ ว่าคนไทยส่วนมากเนี่ย 90% เนี่ยเขาทำสิ่งที่ถูกต้องนะ ใส่หน้ากากล้างมือ social distancing ก็แค่นั้นเอง ครับก็แค่นั้นเองนะ โอเค นี่คือโอมิครอนนะ ไม่ต้องกลัว แต่อย่าประมาท ไม่ต้องปิด แต่ระมัดระวัง ไม่ต้องขู่ประชาชนเราทำเป็นครับ ขอบคุณมากครับทุกคนครับ